วันนี้เรายืนอยู่ที่วังมะมัจฉานุ ก็คือสะพานแดงนี่เอง เป็นจุดชมวิวปาโลมา ณ วันนี้ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปมากมาย มีทั้งจุดถ่ายรูป จุดชมวิว รวมทั้งเดินออกกำลังกาย ในขณะที่ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวตามเราไปชมกันนะคะ ว่ามันสวยงามขนาดไหน นี่นะคะเป็นจุดที่เขาทำใหม่นะคะสำหรับสะพานแดงนะคะ นี่ทะเลกรุงเทพทะเลหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ นี่เลยค่ะ ขึ้นอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครตำบลพันท้ายนรสิงห์นะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ ที่เป็นสุด ปลายสุดของสะพานนะคะ แล้วตรงนี้ก็ สามารถเดินไปชมที่สะพานแดงนะคะ ก็คือเราก็จะเริ่มตั้งต้นตั้งแต่ณจุดนี้นะคะ เราจะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสุดลูกหูลูกตาค่ะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ตรงนี้เรามาเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ทางด้านหลังของเรา ก็จะเป็นโดมนะคะ ที่คนเขาเดินมาแล้วก็ไปพักเหนื่อยกันนะคะ ก็สวยงามค่ะ ก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งแล้วก็ไปพักผ่อนถ่ายรูปกันคิกคักคิกคักนะคะ
อืม ซูม ซูม
พาแฟนมาก็ดีค่ะ ฟินมากเลยค่ะ เดิน อันนี้ก็เป็นจุดวิวย้อนกลับนะคะ ที่เราเดินมาใกล้ถึงจุดปลายทางแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ก็เป็นภาพที่งามรูปหนึ่งนะคะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก สุดทางแล้ว สุดทางแล้ว สุดยอด เรามาถึงเป้าหมายแล้ว เรามาถึงเป้าหมายสุดทางแล้ว ฟินมากเลย ทางแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงยี่สิบนาทีพระอาทิตย์กำลังค่อยๆ แต่ว่ายังไม่ตกดินเท่าที่ควรนะคะ เรามาถึงเป้าหมายแล้ว เยี่ยมค่ะ ณ จุดที่เรายืนอยู่เราเรียกว่าสะพานแดง ประวัติของสะพานแดงก็คือ แถวๆนี้ก็เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะ ที่เราเรียกกันว่าหมู่บ้านแดง หลังจากนั้นมาสะพานนี้ก็ถูกสร้างขึ้นเมื่อ หก ปีที่แล้ว แล้วก็ทำเป็นสะพานไม้ทั้งหมดเลย ต่อมาก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ บูรณะใหม่นะคะ โดยสำนักงานโยธาและผังเมืองของจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ทาเป็นสีแดง ดังนั้น สะพานแดงแห่งนี้เนี่ยก็มีความกว้างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซน และมีความยาวตั้งแต่ตรงตรงต้นเลยนะคะ จนจะหลดตรงณจุดนี้ประมาณเจ็ดร้อยเมตรด้วยกัน ค่ะ ว่างก็แวะมาเที่ยวที่นี่นะคะ อากาศดีได้รับโอโซนสาม แสงแดดก็ดีมาในยามเย็นประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ส่วนเส้นทางที่มาทางนี้ก็คือมาจากเส้นพระรามสองนะคะ เข้าทางทะเลบางขุนเทียน มาถึงที่นี่ก็ประมาณเกือบเกือบสามสิบโล ให้ตั้ง Google Map ว่า วังมัจฉานุ หรือ ร้านอาหารวังมัจฉานุนะคะ คุณก็จะมาถึงที่นี่ ซึ่งที่นี่ก็เป็นจุดชมวิวปลาโลมาค่ะ เชิญนะคะทุกท่าน